สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะสำหรับ episode นี้ค่ะเรามาอัปเดตนะคะเรื่องราวของดาราในวงการบันเทิงจีนกันดีกว่านะคะหวานก็ไปเจอบทความที่น่าสนใจนะเขาได้วิเคราะห์นะคะเกี่ยวกับชีวิตของดาราที่สวยมากๆนะคะอย่างคุณดิลราบาของพวกเราค่ะนั่นก็คือ topic ที่ว่าความยากลำบากนะคะของคุณดิลราบาที่ต้องปกปิดหน้าอกของเธอนะคะในทุกๆที่ที่เธอไปนั่นเองนะคะก็ส่วนใหญ่แล้วเวลาที่ต้องไปออกงานนะคะก็จะเป็นชุดที่จะต้องมีการเปิดเนาะไม่ว่าจะเป็นเปิดโชว์ขาบ้างหรือไม่ก็เป็นช่วงของเนินอกนะคะเพราะว่าคือเธอสวยทั้งล่างอะเอาง่ายๆเพราะฉะนั้นแล้วชุดก็อยู่ที่ว่าจะจัดมาชุดไหนนะคะทีนี้ค่ะคุณดิลราบานี่ปกติแล้วนะคะเราจะเห็นได้ว่าเธอควรจะได้รับการยกย่องนะคะว่าเป็นลมหายใจที่ให้ความสดชื่นนะคะในหมู่ของดาราหญิงในวงการบันเทิงจีนค่ะเพราะเธอนั้นนะคะไม่เพียงแต่ได้รับการต้อนรับอย่างกว้างขวางนะคะจากแฟนๆ เหล่าบรรดาผู้ชายเท่านั้นนะคะก็คือเป็นแฟนคลับผู้ชายเยอะมากๆค่ะที่แบบรักแล้วก็ชื่นชมคุณดิลบานะคะแล้วก็มีแฟนคลับที่เป็นผู้หญิงอีกมากๆเช่นเดียวกันซึ่งก็แบบคอยติดตามแล้วก็ให้กำลังใจคุณดิลบานะคะนอกจากนี้แล้วนะคะความสวยของเธอเนี่ยยังเป็นจุดอ่อนของเธอให้กับแบบแฟนๆคลับผู้หญิงกลุ่มหนึ่งด้วยเพราะว่ามันมีคำว่าอิจฉาริษยาอยู่นะคะ <laughs> ก็ณจุดนี้นะคะนักข่าวที่เขาเขียนบทความนี้มาเขาเป็นผู้วิเคราะห์นะคะว่าก็อันที่จริงแล้วนะคะมันก็มีส่วนเกี่ยวข้องเป็นอย่างมากกับการตลาดนะคะโดยเจตนาของสำหรับเอเจนซี่แล้วก็เจ้าของผลิตภัณฑ์ทั้งหลายนะคะที่ต้องการจะได้ภาพลักษณ์ของคุณดิราบานั้นมาเป็นพรีเซนเตอร์นะคะเป็นโฆษกแล้วก็เป็น ambassador ให้กับแบรนด์เนี่ยแหละค่ะเพราะว่าถ้าเอาคุณดิลาบามาได้ก็ความรู้สึกในการแข่งขันนั้นนะคะก็ถือได้ว่าชนะไปนะคะเกินกว่า 60% ไปเรียบร้อยแล้วในหมู่ของคนเพศเดียวกันนะคะทีนี้ค่ะในจุดที่เป็นภาพลักษณ์ความสวยงามของคุณดิลาบานั้นนะคะเธอนั้นถึงแม้ว่ามีความสวยมากๆแต่เธอจะเน้นไปที่ลักษณะนิสัยที่มีความน่ารักนะคะแล้วก็แต่ก่อนนี้นะคะคุณดิลาบานั้นจะเป็นผู้หญิงที่แบบมีแก้มอะแต่ก่อนนะคะแต่ก่อนนะแต่เดี๋ยวนี้เธอผอมเพรียวเรียวแบบตัวเล็กนิดเดียวเดี๋ยวนี้นะคะแต่ว่าแต่ก่อนเธอจะมีความอวบๆในลักษณะของพอดีพอดีนะคะจนเมื่อสมัยก่อนนี้นะคะประมาณ 4-5 ปีที่แล้วเนี่ยจะมีคนเรียกว่า fatty fatty ใช่ไหมคะก็ fat ที่แปลว่าอ้วนนะคะแต่ว่าเดี๋ยวนี้ใช้ไม่ได้แล้วนะคะเพราะว่าคุณดิลบาไม่มีส่วนไหนที่จะให้เรียกได้ว่า fat แล้วนะคะเดี๋ยวนี้มีแต่ความน่ารักแล้วก็ความสวยงามค่ะเธอนั้นเวลาออกงานนะคะเธอจะมีความระมัดระวังตัวเป็นพิเศษเลยนะคะแต่ก็ยังคงมี รอยยิ้มให้กับเหล่าบรรดาแฟนๆนะคะไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับผู้หญิงแล้วก็แฟนคลับผู้ชายนะคะถือว่าเป็นดาราอีกคนหนึ่งที่มีแรงดึงดูดสูงมากๆสำหรับแฟนๆนะคะพอมีความรักความชื่นชมนะคะมาควบคู่กับสิ่งที่เรียกว่า anti <laughs> fan แต่ว่า anti fan นั้นน้อยกว่านะคะกลุ่มที่แบบมีความรักให้กับคุณดิลบาเพราะฉะนั้นพวกนั้นก็ไม่สามารถจะเผยอมาได้สำหรับพวกแอนตี้นะคะพอคุณดิลบานั้นประสบความสำเร็จมากยิ่งขึ้นในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานะคะเธอนั้นก็มักจะได้รับรางวัลจากแหล่งโน้นแหล่งนี้นะคะในเรื่องราวของวงการบันเทิงวงการละครนะคะรวมทั้งเหล่าบรรดาเป็นพรีเซนเตอร์นะคะรับแบบ สินค้าหลายอย่างนะคะดังนั้นแล้วก็เลยต้องไปออกงานรับรางวัลอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกันนะคะแล้วที่สำคัญนะคะเธอนั้นก็เป็นดาราหญิงอีกคนหนึ่งนะคะซึ่งมีไม่กี่คนของประเทศจีนซึ่งก็ได้รับ Golden Eagle Goddess มาแล้วนะคะในปี 2561 ค่ะนั่นก็คือคุณดิลบาของพวกเราได้มาแล้วสำหรับรางวัลนี้นะคะเพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่าเป็นดาราที่มีพัฒนาการนะคะดีมากๆในช่วง ที่ผ่านมานี้เองแบบในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมานะคะก็สำหรับคุณดิลบานั้นนะคะถ้าเรามองไปที่จุดที่เป็นคุณดิลบาในปัจจุบันอาจจะมองไม่เห็นปัญหาใดๆเลยก็ได้ค่ะแต่จริงๆแล้วนะคะจริงๆมันก็มีปัญหาของคนสวยเนาะเวลาที่เธอนั้นจะไปออกงานนะคะยิ่งในตอนนี้นี่ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งท่านที่ห้างแตกมากๆเลยคนมารอไม่ใช่ระดับหมื่นนะคะระดับแสนแล้วก็ไม่รู้ว่ากี่แสนจะขึ้นเป็นล้านหรือเปล่าแต่คงเป็นล้านไม่ได้เพราะว่าสถานที่มันก็จะระเบิดตู้มออกมานะคะก็เวลาที่เธอนั้นจะไปเข้าร่วมงานกิจกรรมประเภทใดๆเนี่ยก็คือเราก็จะได้เห็นคุณดิลบานะคะตอนที่เปิดผ้าคลุมออกแล้วเธอก็จะต้องใช้อย่างน้อยอ่ะมือหนึ่งข้างของเธอจะต้องเอามาปิดหน้าอกของเธอเอาไว้นะคะรู้ไหมว่าพวกแอนตี้อ่ะเขาว่าคุณดิลบาว่าอย่างไร <laughs> ในการที่เอามือมาปิดหน้าอกหนึ่งข้างเนี่ยนะคะเขาบอกว่าคุณดิลบานั้นมีความดอจรอค่ะเพื่อนๆก็คือมีความดัดจริตแล้วก็มีความแบบเฟกอะไรแบบนี้นะคะก็นี่มันเป็นความคิดของกลุ่มแอนตี้เนาะแต่พวกเราเข้าใจคือ คุณดิลบาเธอออกงานนะคะแล้วชุดของเธอมันก็แบบมันโชว์เนินอกถึงแม้ว่าจะไม่ได้ลึกก็ตามหรือว่าจะอะไรก็ตามแต่ว่าเป็นการป้องกันภาพจากมุมสูงคืออย่างงานที่จัดในห้างอะไรแบบนี้นะคะมันก็จะมีหลายๆชั้นใช่ไหมแล้วคนนะคะก็อยู่กันโอ้โหค่ะชั้นบนๆก็เยอะแยะไปหมดเลยนะคะแล้วก็คนที่อยู่ด้านล่างแต่ว่าใช้ไอ้ตัวที่เป็นแขนกล้องยาวๆเสริมตัวที่เป็นมือถือเข้าไปแล้วก็แบบโยงยกขึ้นไปด้านบนมันก็จะทำให้มองลงมาที่มุมทะแยงใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นแล้วก็จะได้ไม่มีภาพหลุดอะไรที่มันเป็นเรื่องราวของภาพ ยังไงดีจะเรียกว่าภาพโป๊เหรอจะเรียกว่าคือไม่มีอะไรที่เล็ดลอดออกไปแล้วเป็นที่แบบให้วิพากษ์วิจารณ์กันอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นการ ป้องกันตัวเองของคุณดิลบานั่นเองนะคะก็บอกแล้วว่าคนที่ <laughs> มีความคิดดีๆอย่างพวกเรานะคะก็จะมองเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของความระมัดระวังตัวของคนคนหนึ่งซึ่งเป็นศิลปินแล้วก็มีคนรู้จักนะคะในระดับ global แบบนี้ค่ะเธอนั้นก็เตรียมเสื้อผ้านะคะซึ่งปกติแล้วเราจะเห็นว่าคุณดิลบาไม่ใช่เป็นคนที่แต่งตัวโป๊เปื่อยนะคะเธอนั้นจะแต่ละชุดของเธอเนี่ยมันอาจจะแบบมีถ้าเลือกว่าจะโชว์ขาก็จะโชว์แค่ขาแล้วก็ด้านบนก็จะมีความปิดหลายชั้นแต่ถ้าเกิดว่าต้องเป็นชุดราตรีหรืออะไรเราก็จะได้เห็นว่าเธอโชว์ช่วงไหล่ช่วงลำคอเพราะว่าเป็นคนที่มีรูปร่างนะคะช่วงลำคอที่สง่างามมากๆแล้วก็ช่วงไหล่ที่สวยไปหมดเลยนะคะบางทีก็ต้องโชว์เครื่องประดับด้วยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วคุณดิลบาก็ทำในสิ่งที่พวกเราทุกคนมีความรู้สึกว่าเธอระมัดระวังเป็นพิเศษแล้วก็เทคนิคการเดินของเธอกับกระโปรงยาวๆพวกเราก็จะเห็นแล้วเนาะ <laughs> ไอ้ส้นสูงๆที่เป็นไม่ว่าจะเป็นส้นตะปูหรือส้นอะไรก็ตามเธอเอาอยู่หมดนะคะแล้วเธอก็ใช้ตรงส่วนที่เป็นส้นพวกนั้นเนี่ย ตวัดนะคะเกี่ยวเอาชายกระโปรงที่มันยาวลุ่มล่ามเนี่ยขึ้นมานะคะถือไว้ในช่วงที่เธอนั้นจะต้องขึ้นบันไดด้วยนะคะณจุดนี้ถือว่าเป็นคนที่ค้นพบนะคะเทคนิคอะไรแบบนี้แล้วก็ฝึกฝนจนกระทั่งทำให้ออกงานได้ดูแล้วน่ารักนะคะและที่สำคัญนะคะบางทีเวลาที่จะออกงานเนี่ยบางทีก็เป็นชุดแบบชุดที่ทางเจ้าของผลิตภัณฑ์นั้นเขาจัดหามาให้คือเขาถามแค่ไซส์ไปแต่เขาก็ไม่ได้บอกแบบมาก่อนว่าเขานั้นจะให้ใส่อะไรการเป็นศิลปินเนาะก็ใส่ได้ทุกรูปแบบอยู่แล้วใช่ไหมคะ <laughs> แต่ว่าเดี๋ยวนี้คุณดิลบานั้นมีอิทธิพลมากแล้วก็สามารถที่จะอยู่ในจุดที่จะต้องมีชุดมาให้เธอเลือกอย่างน้อยก็ต้อง 4-5 ชุดขึ้นไปก่อนนะคะแต่จริงๆแล้วอ่ะหวานว่ามันก็ต้องมีบางงานแหละที่แบบว่าแบรนด์อ่ะต้องการให้ยูอ่ะใส่ชุดนี้ใส่ชุดนี้นะคะเพราะฉะนั้นยังไงมันก็ต้องใส่นะคะนี้ใส่แล้วก็เป็นเทคนิคนะคะอย่างคุณดิลบานี่เธอคร่ำหวอดอยู่ในวงการแบบแฟชั่นแล้วก็การแสดงมานานแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเธอเอาอยู่ในทุกๆชุดอยู่แล้วนะคะแล้วพอมาเป็นดาราดังขนาดนี้นะคะชีวิตนะคะความเป็นอยู่ <laughs> ชีวิตประจำวันของคุณดิลบาเนี่ยหวานว่าเวลาจะออกไปไหนเนี่ยก็คงจะยากลำบากอยู่นะคะขนาดว่าจะต้องใส่แมสหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็ต้องมีผู้ช่วยมีอะไรไปด้วยไม่งั้นเดี๋ยวจะโดนลุมนะคะเธอตัวเล็กนิดเดียวเองค่ะก็อันนี้เราก็ต้องเข้าใจความยากลำบากของการเป็นดาราดังแล้วก็ความเป็นคนสวยนะคะที่มีแฟนคลับเยอะทั้งคลับชายแล้วก็คลับหญิงเลยนะคะสำหรับคุณดิลบาค่ะแล้วขนาดเธอนั้นใส่แบบเสื้อยืดกางเกงยีนนะคะก็ยังคงให้เห็นแบบมีความเป็นผู้หญิงอ่ะเธอมีความเป็นผู้หญิงแรงมากเลยนะคะแต่ก็ <laughs> อย่างว่าแหละแต่ก่อนก็มีความรับบทเท่ๆก็มีความเป็นผู้ชายด้วยนะคะเพราะฉะนั้นทั้ง จะเรียกว่าอะไรดีอ่ะ เหล่าบรรดาผู้หญิงที่มีจิตใจเป็นผู้ชายเองก็ชอบคุณดิลบากันเยอะแยะไปหมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วขนาดคุณดิลบาใส่เสื้อยืดแบบธรรมดาเลยเนี่ยก็ยังทำให้เห็นแบบทรวดทรงองค์เอวที่มีความแบบสวยงามน่าหลงไหลนะคะบอกเลย <laughs> ก็ณจุดนี้นะคะการที่เธอจะต้องปิดไปทุกที่นี่ก็เป็นสิ่งที่ทำถูกแล้วแหละเนาะก็เราก็เห็นด้วยกับบล็อกเกอร์ที่เขียน ข่าวเขียนบทความนี้ลงไปที่ 163.com นะคะก็มันเป็นพฤติกรรมของคุณดิลบาที่ทำอยู่เป็นประจำนั่นเองแล้วก็นักข่าวเขาก็เอามาชื่นชมนะคะก็ดีกว่าปล่อยให้มันมีอะไรอะไรหลุดมาแล้วก็เป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์แล้วเราก็ไม่รู้ว่าไอ้ภาพที่มันหลุดไปแค่ประมาณแบบ1หรือ 2% มันจะโดนเอาไปใช้ Photoshop หรือว่าใช้อะไรตัดต่อจนทำให้เป็นภาพน่าเกลียดขึ้นมาถึง 50% อะไรแบบนี้ไปเลยนะคะจากที่มันหลุดมาแค่ 1% ขยายไปให้ถึง 50% อะไรแบบนี้มันก็เกิดขึ้นได้นะคะเพราะฉะนั้นก็ไม่มีอะไรที่น่าไว้ใจ <laughs> ต้องใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังเป็นพิเศษนะคะเอาละค่ะก็ชื่นชมนะคะตอนนี้ก็รอผลงานของคุณดิลบาอยู่นะยังไงก็อยากดูละครมากกว่าเพราะว่าการได้เห็นเธอเป็นพรีเซนเตอร์โฆษณาเนี่ยได้เห็นแค่ภาพนิ่งนิดๆหน่อยๆเองอะก็อยากจะเห็นละครนะคะมีภาพเคลื่อนไหวแล้วก็เป็นดิลบาในเวอร์ชั่นอื่นๆบ้างนะคะ <laughs> อยากดูละครแบบจีน costume โบราณบ้างแล้วก็อยากดูแบบละครที่เป็นจีนปัจจุบันด้วยนะคะเพราะว่าเล่นบทไหนก็ได้ค่ะขอให้เป็นคุณดิลบาพวกเราก็ดูแล้วใช่ไหมคะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะท่านใดอยากให้หวานทำ คอนเทนต์เกี่ยวกับดารานักแสดงท่านใดก็สามารถจะ inbox บอกหวานไปได้นะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆหวานลาไปก่อนนะสวัสดีค่ะ